ข้าพระพุทธเจ้าในนามของภาคภาษาไทย China Media Group สื่อหลักของจีน รู้สึกปลาบปลื้มและถือเป็นพระกรุณาอย่างหาที่สุดไม่ได้ในการขอพระราชทานพระราชานุญาตสัมภาษณ์ในครั้งนี้ และขอพระราชทานพระราชานุญาตใช้คำสามัญในการสัมภาษณ์ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเพคะ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เป็นต้นมาพระองค์เสด็จมายังจีน ห้าสิบ ครั้งแล้ว เกือบทุกที่ของจีนเลยค่ะ แล้วมีพื้นที่ใดประทับใจพระองค์ไหมคะ
ก็หลายๆที่ดูแล้วว่า ก็น่าตื่นตาตื่นใจไปหมด ก็รู้สึกว่ายังมีที่อีกหลายที่ที่ยังไม่มีโอกาสไปบอกที่ มณฑลต่างๆเนี่ยไปไปครบมณฑลแต่ว่ามณฑลก็คือใหญ่มากมณฑลก็ต้องพยายามเจาะ ที่ ให้ลึกไปอีก แต่พยายามหาหาหาพื้นที่ที่ ที่ มีอีกแยะ ที่ ควรจะไป
ในปี สองพันเอ็ด พระองค์เสด็จมายังมหาวิทยาลัยปักกิ่งเพื่อศึกษาหลักสูตรพิเศษและทางมหาวิทยาลัยได้ทูลเกล้าถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ทั้งอาจารย์และนักศึกษาต่างรู้สึกปลาบปลื้มในพระวิริยะอุตสาหะและได้มีโอกาสถวายงานใกล้ชิด พระองค์ทรงมองว่าความสำเร็จของการศึกษาที่มหาวิทยาลัยปักกิ่งคืออะไรควรส่งเสริมการแลกเปลี่ยนระหว่างเยาวชนจีนกับไทยอย่างไรเพคะ
ตอนที่ไปที่ปักกิ่งตอนนั้นก็เธอ ก็มีหลายคนช่วยมี ท่านทูตจีนตอนนั้นนี่ก็พยายามนะ หาทางให้ได้ไปแล้วก็ก็รู้สึกดีใจมากที่ ที่ได้ไปก็อย่างน้อยก็ได้ได้เรียนรู้ เพิ่มเติมและครูอาจารย์ ทุกท่านก็พยายามสอนเพราะว่ามีเวลาสั้นมากก็ มากัน ทุกวันวันนี้ ตั้งแต่เช้าคุณครู เหล่านั้นก็มาได้มาคุยด้วยแล้วก็ได้ร่วมงานที่ ที่ทางรัฐบาลจีนจัด ก็ดีใจเพราะว่าไม่ได้พบกันตั้งสามปีแล้ว ก็ ปีนี้ก็ได้พบกันเป็นเป็นครั้งแรกในสามปี คิดว่าปีหน้าจะได้มาอีก แล้วก็ความสำเร็จของการศึกษาเนี่ยก็คือว่า ได้เรียนแล้วเราต้อง สนุกและต้องชอบแล้วมีความสุข แล้วก็ได้ รับความรู้เพิ่มเติมแล้วก็ถือว่าเอาความรู้เหล่านั้นไป ใช้ประโยชน์ ตรงนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นความสำเร็จของ การศึกษา ได้เห็นคุณค่าของผู้อื่นเห็นค่าของตัวเองเพราะฉะนั้น ทาง เยาวชน จีนไทยเนี่ยก็ ถ้าถ้าได้ ศึกษาร่วมกัน ได้ศึกษานี่ก็ไม่เฉพาะว่านั่งห้องเรียนเขียนแต่ว่าในทั้งทั้งในห้องเรียนก็ได้อาจจะ คุยแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็อยู่นอกห้องเรียนก็อาจจะเช่น แม้แต่ไปเที่ยวด้วยกันเล่นกีฬาด้วยกันหรือว่าทำ กิจกรรมต่างๆด้วยด้วยกันนี่ก็เป็นสิ่งที่มีค่าแล้วก็ เมื่อโตขึ้นหรือว่าสำเร็จการศึกษา ก็คิดว่าน่าจะ ติดต่อกันต่อไปแล้วก็จะได้ช่วยกันต่อไปในอนาคต อันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็น สิ่งที่ดีและเป็นความสำเร็จของการศึกษาไม่เฉพาะที่เรียนความรู้ที่เป็นวิชาการแต่ว่าการที่ได้ได้เพื่อนได้ มีความรู้สึกอบอุ่นใจที่มี คนอื่น ที่เราสนิทด้วย ก็เป็นความสำเร็จ
ปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ เป็นปีครบรอบ สิบ ปีของข้อริเริ่มร่วมกันสร้างหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง และในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาจีนกับไทยได้ร่วมมือในแผนส่งเสริมความร่วมมือ โดยมีหลายโครงการอยู่ในแผนดังกล่าวนี้ อย่างเช่นการเชื่อมต่อทางรถไฟระหว่างประเทศในภูมิภาค พระองค์ทรงมองว่าจะมีบทบาททางเศรษฐกิจในภูมิภาคอย่างไรเพคะ
เรื่องนี้เป็นมีบทเป็นบทบาทใหญ่เพราะว่า เจอคนไทยหลายคน ที่ที่รู้จักกันเขา ขายผลไม้ เขาเขาบอกว่าตั้งแต่มี รถที่ผ่านทางลาวขึ้นไปเนี่ย เขาขายผลไม้ได้มากขึ้น แล้วก็จะช่วยให้เศรษฐกิจดีขึ้นแล้วก็ คนจีนก็ได้รับประทาน ผลไม้จากเมืองไทยแล้วก็แต่ซื้อเศรษฐกิจหรือ เงินทองก็ ผ่านไปผ่านมาก็ได้คนไทยก็ได้ คนไทยคนจีนก็ได้ร่วมมือกันลงทุนหลายๆโครงการได้ได้มากขึ้น ก็เสียดายนิดหนึ่งที่ทางรถไฟของไทยเนี่ยแคบทางรถไฟ จีนแล้วก็ที่จีน สร้างที่ที่ลาวกว้างกว่าแต่ก็ไม่เป็นไรก็เราก็เปลี่ยนรถไฟ มามาถึง หรือเดินทางไปถึงตรงชายแดนแล้วเราก็ ข้าม ข้ามไปลาวแล้วก็อาจจะไปถึงที่ต่างๆเห็นเท่าที่ถามก็ เส้นนี้ก็จะไปทั่วในในประเทศจีนแล้วก็จะได้อาจจะ ออกไปทางตะวันตกไปยุโรปไป ต่อในอนาคตซึ่งมันก็มีอีกสายแล้วก็จะเชื่อมต่อกันคิดว่าทำให้ไม่ใช่เฉพาะเศรษฐกิจไทยจีนแต่ว่าเศรษฐกิจทั่วโลกน่าจะดีขึ้นจากความริเริ่มนี้แล้วก็คนคนไทยคน คนจีนหรือว่าแม้แต่คนชาติอื่นก็อาจจะได้ ร่วมมือกันหวังว่าจะมีมีโครงการ ลงทุน ในประเทศไทยคนจีนไปลงทุนแล้วก็คนไทยก็ได้ไปลงทุนในประเทศจีนไม่ใช่เพราะขายของหรือได้ เดินทางได้ ท่องเที่ยว ล้วนแต่เป็นเรื่องดีๆทั้งนั้น
พระองค์ทรงมีแผนจะ โดยสาร รถไฟสายนี้ในอนาคตบ้างไหมคะ
โอ้ยอยากอยากลองแต่ว่าเคยเคยไป เคยไปหลายหลายสายแต่ว่า ยาวที่ทางไกลก็ยังไม่ค่อยไปรถไฟความเร็วสูงที่ ตรง ช่างไห่ไป สนามบินอะไร แต่ตอนตอนตอนนั้นยังเป็นตอนเริ่มต้นยังไม่ค่อย ก็คิดว่าจะหาหาทางเดินทางให้ไกลกว่านั้น ก็คนจีนเป็นคน ขยันขันแข็งเป็นคน มี เป็นคนที่มีมิตรภาพดีแล้วก็ ก็เป็นเป็นเพื่อนที่ดี นะคะ
ขอพระราชทานพระราชานุญาตจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ขอขอบพระทัยเพคะ
ใช่ค่ะ ค่ะขอขอบคุณค่ะ
ของถวายค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นชุดหนังสือปักต้องมองจีนค่ะ
จีน
ใช่ค่ะเป็นรายการที่ทางภาคภาษาไทยค่ะและมีเดียกรุ๊ปร่วมผลิตกับเสือไทยค่ะเป็นการบันทึกเนื้อหารายการเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนไทยในจีนแล้วก็ภูมิหลังวัฒนธรรมจีนแล้วก็มีการบันทึกข่าวทางเหตุการณ์ของจีนด้วยค่ะ ค่ะ
เขามีคนใจคนจีนจะแบบเขาดูทีวีพวกเนี้ยแล้วเสร็จแล้วก็คนจีนก็อยากจะเที่ยวเมืองเมืองไทย
ค่ะ
แต่ว่า น่ารักดีข้างในข้างในมีหลายรูปที่ ที่ถ่ายเอง
ขอขอบพระทัยด้วยค่ะ